และนี่คือสึนามิภาษีทรัมป์กวาดราคาทองคำตกลงมาความไม่แน่นอนความไม่ชัดเจนยังมีอยู่และที่สำคัญก็คือเมื่อคืนเกือบจะหลุด สามพันสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย Central Retail Corporation จำกัดมหาชน และนี่คือสึนามิภาษีทรัมป์กวาดราคาทองคำตกลงมาความไม่แน่นอนความไม่ชัดเจนยังมีอยู่และที่สำคัญก็คือเมื่อคืนเกือบจะหลุด สามพันสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐนะครับ Gold Spot ครับราคาทองคำส่งมอบทันทีที่นิวยอร์กสหรัฐเปิดฉากขึ้นมาสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นลงไป ยี่สิบห้า เหรียญ สี่สิบหก เซนต์ต่อออนซ์นะครับหรือหายไปประมาณ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ และที่น่าสนใจก็คือว่าราคาที่ปิดเมื่อคืนสำหรับ gold spot นั้นจอดที่ สามพันสามร้อยสาม ดอลลาร์ สามพันสามร้อยสอง ดอลลาร์นะฮะคือเรียกอีกว่าประมาณเพียงแค่สองดอลลาร์เท่านั้นก็จะแตะ สามพันสามร้อย และถ้าซื้อแรงขายมากกว่านั้นก็จะตกลง สามพันสามร้อย ซึ่งก็จะทานไม่อยู่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่บรรดานักวิเคราะห์หรือว่าคนที่ดูทางด้านเซียนของทองคำในแง่ทางเทคนิคเขาก็ได้แต่ตั้งต้านไว้ว่าอย่าตกหลุด สามพันสามร้อย นะครับในขณะเดียวกัน Gold Future นะครับซึ่งเป็นราคาทองคำส่งมอบล่วงหน้าของนิวยอร์กสหรัฐเนี่ยนะฮะซื้อมาขายไปก็ปรากฏว่าตกไป ยี่สิบห้าเหรียญเก้าสิบเซนต์ลงมาอยู่ที่ สามพันสามร้อยสิบหก เหรียญนี่ก็หลุด สามพันสามร้อยยี่สิบ สำหรับ Gold Future นะครับที่น่าสนใจก็คือทองคำตกสองวันด้วยกันรวมกันแล้ว ยี่สิบเก้าเหรียญเจ็ดสิบเซนต์ครับหายไปประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนก็ชัดอีกแล้วครับว่าขณะนี้แม้แต่สัญญาณทองคำเองเนี่ยเขาก็พยายามจับทางที่จะอ่านโดนัลด์ทรัมป์ให้ออกนะครับรู้ครับว่าการเลื่อนแต่ละครั้งคือความไม่แน่นอนและทองคำก็จะชอบอย่างมากเวลาที่มันไม่แน่นอนเพราะว่ามันไม่รู้หมู่หรือจ่าหรอกครับความเสี่ยงมันยังมีอยู่ถูกไหมฮะประเด็นที่สองที่น่าสนใจต่อไปนี่นะครับก็คือว่าดอลลาร์สหรัฐในเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยกลับมีการไล่ซื้อและเก็บขึ้นมานะและเก็บขึ้นมาแข็งด้วยนะฮะประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแน่นอนครับคนที่ลงทุนทองคำจะรู้ดีเมื่อไหร่ก็ตามที่ดอลลาร์ขึ้นทองจะลงนะครับเกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สูตรนี้จะมาอย่างนี้ที่น่าสนใจคือตัวที่สามครับคือผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริการะยะสั้นอายุสิบปีหรือที่เรียกว่า bond yield นะฮะโอ้เมื่อคืนขึ้นนะฮะขึ้นมาสูงสุดในรอบกว่าสองสัปดาห์เลยนะครับดังนั้นสิ่งที่ตอนนี้เขากำลังมองกันนะครับว่าการที่ยังคงให้เวลาในการเจรจาอีกไม่ถึงสาม สามสัปดาห์ไปถึงหนึ่งสิงหาคมซึ่งเก็บแน่เนี่ยนะฮะ อันนี้คือความไม่แน่นอนสูงสองนาทีนี้จึงโยกเข้าสู่ดอลลาร์สหรัฐเพราะว่าเดี๋ยวในคืนนี้นะครับจะมีการเปิดบันทึกการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาเพื่อบอกเลยครับว่ากรรมการทั้งหมดที่เขาเคาะเขาลงเขาขึ้นดอกเบี้ยของแบงก์ชาติอเมริกาเนี่ยเขาคิดอย่างไงกับสถานการณ์ของเศรษฐกิจในปัจจุบันและครึ่งหลังของปีนี้ และที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับเขาจะมองต่อไปนะครับว่าหลังจากที่ไอ้เจ้าตัวเลขเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของภาวะที่จะทำให้เกิดเงินเฟ้อเนี่ยมันดันเงินเฟ้ออยู่ระดับหนึ่งแต่ตัวเลขการจ้างงานกลับแข็งแกร่งกว่าอีกระดับหนึ่งดังนั้นนักลงทุนทองคำเมื่อคืนก็เลยตัดสินใจครับว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยนะครับ ทำกำไรก่อน และรอมาอย่าให้หลุด สามพันสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐนะฮะดังนั้นสิ่งที่จะเกิดต่อไปหรือบอกท่านผู้ชมต่อไปนี่นะครับว่าอย่าลืมนะฮะมีอยู่สำนักหนึ่งใช่ไหมฮะที่บอกว่าไตรมาสที่สามทองคำนั้นจะหลุดต่ำ สามพัน ดอลลาร์ลองไปดูคลิปย้อนหลังของเราไม่กี่วันหรือไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองนะครับและดูว่าสำนักนี้จะแม่นหรือไม่แม่นเพราะขณะนี้เนี่ยนะครับถ้าหากว่าทองคำเกิดร่วงลงมาและต่ำ สามพันสามร้อย แล้วแล้วก็สิ่งที่จะลงอีกประมาณสามร้อยดอลลาร์สหรัฐในช่วงไตรมาสที่สามโดยเฉพาะจะหลุด สามพัน ดอลลาร์นั้นก็คงจะต้องมีอาการหลายๆอย่างเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องว่าการลงดอกเบี้ยจะช้ากว่านี้หรืออีกหรือไม่นะฮะหรือว่าการตรึงดอกเบี้ยจะยาวนานมากกว่านี้อีกหรือไม่แล้วต่อลงการจ้างงานในอเมริกาเนี่ยจะยังแข็งแกร่งต่อเนื่องเหมือนอย่างตัวเลขที่เพิ่งประกาศมาเมื่อวันศุกร์ที่แล้วอีกหรือไม่นะฮะนี่แหละครับเป็นเรื่องที่น่าติดตามกันแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับคนที่เขาลงทุนทองคำตัวนี้ก็จะอย่าลืมครับว่าปัจจัยอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันเกี่ยวกับความเสี่ยงไม่ชัดเจนและดึงเวลาต่อไปเกี่ยวกับเรื่องของภาษีและการค้าของทรัมป์เนี่ยนะฮะมันจะเป็นตัวหนึ่งที่สร้างความเสี่ยงให้กับเรื่องของสถานการณ์เศรษฐกิจโลกและเป็นตัวหนึ่งที่ทองคำจะชอบพอสมควรในการจะเข้าหรือจะออกนะฮะดังนั้นจุดนี้ถ้าทองคำมาถึง สามพันสามร้อย ทดสอบเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อเวลาอีกสามสัปดาห์ให้กับบรรดาสิบสี่ประเทศทั่วโลกยักษ์ใหญ่ ที่ได้รับจดหมายจากโดนัลด์ทรัมป์ไปในวันล็อตแรกวันล็อตแรกนั้นเขาต้องรีบคุยนะครับและอย่างที่บอกไปนะครับว่าแสดงว่าพอพ้นสามสัปดาห์เนี่ยถ้าทั้งหมดจบและไม่ต่อคือรู้ชัดเลยประเทศไหนจ่ายแพงก็ต้องรับประเทศไหนจ่ายถูกก็ต้องยอมประเทศไหนไม่ลงดอกไม่ลงภาษีเลยคุณก็ต้องรับไปเนี่ยนะฮะอันนี้จะชัดหลังจากสามสัปดาห์คือหนึ่งสิงหาคมไปแล้ว อันนั้นน่าสนใจนะฮะว่าในที่สุดทองคำจะเกิดการเป๋เทลงมาได้พอสมควรเหมือนกันแต่ว่าปัจจัยใหม่ก็จะเข้ามาพยุงและแทรกซ้อนกันต่อไปโดยเฉพาะคือในแง่ของการที่ผ่านกฎหมายงบประมาณรัฐบาลอเมริกามาเป็นที่เรียบร้อยทุกคนก็คงจะทราบดีนะครับอเมริกาก็จะมีหนี้เพิ่มขึ้นในสิบปีข้างหน้าอีกไม่ต่ำกว่าร้อยล้านล้านบาทอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่เลี้ยงทองคำในระยะยาวกันต่อไปนะครับฉะนั้นช่วงจังหวะการเล่นทองคำตอนนี้ก็จะมีความผันผวนได้พอสมควรระดับหนึ่งเช่นกันนะครับ